ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆ รู้กันแล้วใช่ไหมว่าศาลาเฉลิมกรุงนะคะ ได้มีการปิดตัวเพื่อซ่อมแซมตอนนี้เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกแล้ว
อา
เราก็เลยจะมาชมโขนงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าทำไมเราอ่ะวันนี้ถึงใช้คำว่ามาอัปเดตหรือมา wake up
อืม
เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยดูโขน
เราด้วย เราก็ไม่เคยดูโขนเหมือนกัน
ตอนนี้เปิดให้ชมโขนได้วันละสามรอบเลยแล้วก็ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท
อืมอืม อืม
สำหรับคนไทยนะ เล่าให้ฟังว่าเรารู้สึกยังไงกับโขนครั้งแรกของเราสองคน
ใช่
อ้าวปะแปะมือ
ไป จริง ๆ จะบอกว่าเนี่ยคือครั้งแรกที่มาดูโขนนะ โอ๊ย แบบสนุกอะ เราไม่เคยดูของบรรยากาศจริง ๆ แบบนี้เลย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราชื่นชมมาก ๆ เลยอะกับนักแสดง นักดนตรี แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจในความเป็นไทยอะ เออ
ของนั้นนะประทับใจหลายอย่างอันดับแรกเลยนะ ก็คือศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยเปิดโอกาสให้กับการแสดงที่เรารู้สึกว่าดูยากเข้าถึงยาก แล้วก็เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมของเราไว้
อืม
แล้วเป็น 25 นาทีที่คุ้มค่ามากเขาไม่ได้แสดงแค่ฉากสองฉากนะคะเป็นเป็นเรื่องเลยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องย่อแต่เป็นเรื่องย่อที่ครบอรรถรสน่ะด้วย
อืม อืม
เงินแค่หนึ่งร้อยบาทอะคุณสามารถดูพระรามพระลักษณ์ยกทัพไปกรุงลงการแล้วก็ไปตีกับท่
ใช
ศกัณฐ์ได้เลยนะ ให้ติดตามเรานะวันหลังถ้าเกิดว่าเรามีไปเที่ยวไหนหรือใครนึกได้ว่าเอ๊ะตรงนี้เขามีกิจกรรมน่าสนใจแถวๆบ้านก็ให้คอมเมนต์มาบอกพวกเราเนาะ
อาบอกมาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดู
ได้งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนบาย
บา ย